เราจะฝาก เจ้ากีก้านะครับไปกับรถหล่อคันนี้เลย S700 บริษัทบจก. K2M Transport นะครับ พรศักดิ์สไลด์คา อันนี้บจก.น่าจะเป็นประกอบการป้ายเหลืองมั้งเนี่ย แต่ชื่อเจ้าของรถจริงๆน่าจะเป็นพรศักดิ์สไลด์คา สวยมากครับ พอดี มีคนฝากแท่นตัวนี้ไปด้วย เอาแท่นตัวนี้ไปด้วย ขอบคุณเฮียปอครับ ต้องมีคนขึ้น เป็นเวทข้างหลังด้วยเนาะ โอ้ถ้าไม่ขึ้นข้างหลังนี่แย่ครับเพราะว่ามันจะล้มไปข้างหน้านะ
ได้ไหม
เจอกันได้ครับกับเจ้ากีก้าคนโทรมาจีบเยอะครับ นี่เปลี่ยนกันชนเลนใส่แล้วครับสวยเลยทีนี้
ไปได้อีกเหรอ ได้ไหม จะไปอีก
ไปไหนแล้วลงล็อก
ไม่ใช่ไปนี่มันกระบะเขาหรือเปล่าหลังๆเนี่ย
ไม่ล้น
ไปได้อีกหน่อย
มาดันมา
ได้อีกหน่อย
ดันให้ดูผู้ผิดเนี่ย เอ็ด พอ นาเลย
โอ้โหระบบลมทำงานสุดยอดเลยพอยกของขึ้นระบบลม ทำงานเลย
ต่ำโคราชแล้ว
ขอบคุณเฮียปอมากครับผม ที่ ยกของขึ้นให้ครับ ที่แรกผมเอาใส่รถคันนั้นมาเกือบตายขาดเกือบหัก
5,000 อ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเอาสาวสารคามให้คนหนึ่ง
เฮ้ยคุยกันได้
<laughs> ถ้าบอกสาวสารคามนี่คุยกันได้เลยใช่ไหม เดี๋ยวจัดสาวมมสให้คนหนึ่ง ถ้าไม่รีบกลับจัดให้เลย
ไอ้เหี้ยไปเองดีกว่าเว้ย เหี้ยไปเองดีกว่าเว้ย
<laughs> ให้เฮียนางไปน้ำเลยเด้อ มันหนักจักตันครับเนี่ย
ตัวนี้2 ตัน2 ตัน
ว้าว
รถนี่7 ตัน
โอ้ตัวรถนี่7 ตัน
โดยประมาณ
เขาวางสิคันเขาติดต่อเป็นไอ้รถไอ้เทรลเลอร์แบกแมคโคร200บ่เกินนี่ มันได้อยู่บ่เล็กแค่2 ตันไม่ใช่ถาดนี่
ได้เพราะว่าขั้นนี้บรรทุก30 ตันนี่ขั้นนี้ นี่รถสไลด์บรรทุก30 ตันนี่
แมนอยู่แต่ว่ารถแมคโครโตรถกับโตรถแมคโครมันจะเกินน้ำหนักไหม รถแมคโครมัน21 ตันนี่
แมคโคร21 ตันรถนี่มัน
โตรถเป้านี่จีกาครับนี่
รถนี่ 9 ตันนู่นว่ะ
จี
น้องรถสไลด์หนักกี่ตันนะ ไม่ได้คือเราต่อ
14 ตันนี่น่ะนะ
นี่เขาต่อเสร็จ14 ตันแต่ว่าเป็นทางสไลด์เด้
ของเฮานี่ไหมของเฮาตัวเป้าจักตัน
เพราะตัวเปล่านี่มันบ่เกิน10 ตันหรอกตัวเปล่าพร้อมหาง
เกินอยู่ดี
เกินมา
เกินเพราะว่ารถแมคโครกับ21ล่ะ ถ้าขนาดเหยียบคัสซี่เหยียบคัสซี่เป้าๆนี่ก็เกินแล้ว
เขาให้7 ตัน อ๋อบ่ได้ แล้วอะไรถูกทิ้งเลย
รถแมคโคร160ลงมาได้ รถสไลด์สวยมากเลยรับจ้างทั่วประเทศนี่ก็วิ่งสวนกันมาเขาเพิ่งไปส่งรถสารคามมากันนี่ครับนี่
ไปได้แน่รถจีนเอาที่7บ้าง
โอ้เดี๋ยวไปดูรถจีนเอาหัวซีรีส์7วาง ขายครับขาย ไม่ใช่คันนี้นะรถจีน รถจีนเอาหัวซีรีส์7วาง ใช่เฮีย ไซโนทักนี่วะ
เออ
ขายจักบาทนี่คันเฮ็ดแล้วเหรอ
เพราะรถลูกค้า WA จะไม่เองครับ
อ๋อเฮียรับเฮ็ด ให้ผู้ใดมีรถไซโนหรือว่าตรงฟงหรือยังนี่ รับวางจักบาท ให้ซื้อหัวซื้อเครื่องซื้อหยังให้พร้อมเลย
เจ็ดพอเดินไฟ70,000ไป
พร้อมเดินไฟ70,000
ว่างหัวเครื่อง
ค่าแรงนี่พร้อมเดินไฟ70,000แต่เกิดเขาไอ้เงี้ยซื้อของซื้อหยังให้น้ำเด้ เลยเขาไปซื้อมาเอง
ให้เขาซื้อมาเองเหรอ
ให้เขาเลือกมาเองเนาะ
นี่ครับ ตัวนี้รถรุ่นเก่านิสสันรุ่นเก่าว่างหัวซิตัวไม้หัวว่างเรียบร้อยแล้วลูกค้าปัตตานี
ใช่ โอ้โหปัตตานี มาแบบรุ่นเก่าๆ ก
มารุ่นเก่าเลย
ลับไปเป็นเขาเรียกว่ารุ่นยังนี่
เป็นคิวออนนี่ดีตัวใหม่
UD Q1 ตัวนี้จากไซโนทัก
นะครับเป็นคิว7
เป็นซีรีส์7
เครื่อง344
เครื่อง344แรง
ไอ้ที11 380
เครื่องนี้ เครื่อง P11 380แรง ค่าวาง แล้วก็วายสายไฟพร้อมวิ่ง70,000น่าสนอยู่นะราคาเนี้ย น่าสนอยู่ใครมีรถก็ไม่อยากลงทุนพวกไซโนทักเขาซื้อกัน200,000 ปลายๆ 250,000 ถึง 280,000 เองครับพร้อมหัวทีนี้เรายกหัวลงเนี่ยเราก็ไปขายของเก่าได้ดิ นี่หัวมันเดี๋ยวให้ดูหัวมันนะ เราก็ไปขายได้อยู่พวกร้านรับซื้อของเก่า เขาก็ซื้ออยู่มันจะมีทองแดงมันจะมีเหล็กอยู่ในนั้นเขาก็ซื้ออยู่ นี่ครับหัวเดิม โปตอนด้วยไซโนด้วยครับนี่ครับ ถ้าใครหาซื้อรถรุ่นนี้เอามาวาง เดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟัง หัวเครื่องเกียร์ 200,000 ถึง 250,000 ค่าวาง 70,000 รถซื้อมาแค่ 280,000 ยังไงก็ไม่ถึง 800,000 หรอก ถือว่าโอเค ต้องขอบคุณ เสียยังเนี่ยชื่ออะไรครับเนี่ย ฮะ
ครับ
ชื่ออะไร
ชื่อผมแล้วชื่อข้าแต่
ชื่อเรานี่แหละ
อ้าม
ต้องขอบคุณเสี่ยอาร์มด้วย เป็นคน ขับสไลด์ครับ ที่มัดช่วยครับผมขอบคุณมากครับ ตัวนั้นไอตัวนั้นมันกำลังจะขึ้นไป ปกติเราขับคันไหนอยู่
คันนี้ครับ
เอาแล้วเมื่อวานทำไมไม่ได้ขับไปสารคาม
กลับบ้านเลือกตั้ง
อ๋อไปเลือกตั้ง
อยู่
นี่ครับคนหล่อรถหล่อครับ ต้องเอาโซ่แม่อามต้องเอาโซ่เข้าข้างใน ไม่งั้นมันจะยกเสื้อเพลาขึ้น ต้องเอาโซ่ทิ้งเข้าข้างใน ต้องขึ้นแล้วแหละตัวเนี้ย ต้องขึ้นแล้ว เล็ก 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 ถ้าฝากอาร์มนี่ไม่ค่ำนะ ถ้าฝากอาร์มไม่ค่ำถ้าฝากรถคันนี้ไม่ค่ำ เนี่ยคันนี้ มันจะไม่มืด ไปถึงประไทยนะประมาณบ่าย 3 โมง
ไปไหน
คันนี้เลยเขาจะไปสารคามไง เอาแค่ ถ้าเอาไปผมเนี่ยมันจะค่ำเนี่ย
เป็นไร FC เขารออยู่ เราต้องเอาใจ FC ดิ
แล้วเอาเบอร์ผมให้เขาด้วย
เอาใจตัวเองไม่ได้ ให้ไปแล้วไงที่บอกไงที่จุดอะ
ไม่เอาเบอร์ผมเนี่ยให้เขาไปด้วยให้เขาโทรถามว่าถึงไหนแล้วจะมัดยังไงเนี่ย
ไปไหน
ล้มไม่ใช่ล้มลงนั่นนะไม่ได้มันสไลด์เอาอีกด้านหนึ่งลงนี่ กลับอีกด้านหนึ่ง
หนักหายเลยวะ เกิดขึ้นอะไรลูกน้องกัน ลีลาที่หายเลยวะ แม่งเขามาคุยกันไอ้เหี้ย ไม่ขับรถไปนั่งก็จบแล้ว
เจ้าพ่อวังน้อยเริ่มบ่นแล้ว ทีเลี้ยงพิซซ่าผู้สาวนี่โอ้โห2 ถาด 3 ถาด เอาสเตย์มาดิไปเอาสเตย์มารัดฮะ
ไม่ต้องรัดไปไหน
เดี๋ยวรัดเลยไปเอาสเตย์มาอยู่ในกล่องนั้นน่ะไปเอามา
รัดทำไมอ่ะ
ให้คนขับเขามั่นใจหน่อยสิ กล่องเครื่องมือ ข้างบนข้างบน
อันนี้ขึ้นหัวจบ
นั่นแหละ ในนั้นแหละ
เนี่ยน้ำเรามือก็ไม่มีทีเนี้ย
น้ำล้างมือก็ร้านเฮียปอไง
เอาที่ค่าน้ำมีงานเข้าเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวเจอกันสารคาม ใครอยากเห็นรถหล่อคันนี้ก็ไปเจอกันได้ที่บ้านสอแสบดากแล้วกัน เอาไปส่ง <laughs> ที่แรกว่าจะขับไป เจ้าของร้านบอก ไม่อยากต่อไฟท้ายให้เดี๋ยวจ้างสไลด์ให้โอ้โหขอบคุณมากครับ หล่อมากครับ เขาเรียกว่า บอกว่าไปล้างมือล้างเฮียบอกไม่เอาหรอกเดี๋ยวเขาคิดค่าน้ำอีกคนนะ
โอ้ยควาย ไปเลย
เดี๋ยวเขาคิดค่าน้ำอีกไม่อยากเข้าไปมาสั่น
ไม่ต้องมาเลย
<laughs> ตายละ ไปถึงกี่โมงเนี่ย
ตาย น่าจะมี2 ทุ่มอ่ะ
ฮะ ขับได้เท่าไหร่ เหยียบ100ไหม
ไม่ถึง
90
70
ฮะ
70
ฮะ
70 80
เขากำหนดเหรอ หรือเราไปเรื่อยๆ
ไม่ครับเหรอ ไปเรื่อยๆ
ไม่ง่วงเหรอขับรถแค่นั้นน่ะ
ไม่ง่วงอ่ะ
โอ้โห ผมนี่ไม่ได้เลยนะถ้าขับอย่างนั้นเนี่ยผมลงข้างทางแน่เลยอ่ะ ต้องขอบคุณมากครับ คนขับก็หล่อรถก็หล่อครับ ได้แวะกินของกินข้าวไหมไปเนี่ย
ก็แวะไปเลย
ตามปั๊มเรื่อยๆเนาะ
ครับ
ใจเย็นๆดูว่าโซ่ตึงหรือเปล่านั่นหรือเปล่านี่หรือเปล่า
จอดเช็คเลย ไอ้เสียเข้าบ้านผมก็เนี่ย
ผมไปปาจีนก่อนเอารถไปส่งอู่ก่อน เอาลงแล้วก็ขับเข้าไปไว้บนบ้านให้เลย
ได้ครับ
กุญแจอยู่ในนี้ไหมล่ะ
อยู่ในรถ
ขับขึ้นไปบนบ้านได้เลย จอดไว้ตรงนั่นแหละหมาเห่าก็ช่างมันมีเบอร์โทรผมไหม
ไม่มี
เอาจดถือไว้